มือ มือใหม่นะคะ ขูดมะพร้าวไม่เป็น อยากทำเค้กมะพร้าวนะ แต่ขูดมะพร้าวไม่เป็น จะทำยังไงดี อ่า ก็ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวแหม่มมาสอนการขูดมะพร้าว โดยที่เราใช้มือแมวกันดีไหมคะ อันเนี้ยหาซื้อมาท้องตลาดนะคะ ที่เขาเอ่อขายมีดนะ ที่เขาขายมีด ขายครก เนอะ ขายครก ขายมีด ขายอะไรที่ เอ่อ มีดปอก มีด มีดต่างๆอะนะ เราก็ไปหาตรงเนี้ย อันเนี้ยจะมีร้านขายอยู่นะคะ เขาเรียกมือแมวเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมคะ เนี่ย แบบเนี้ย เราใช้มือนี่แหละค่ะ ขูดนะคะ เราไม่ได้ใช้เครื่องเลย ใช้มือค่ะ ใช้มือ วิธีการขูด อ่า เพื่อนๆ บางคนขูดเป็นนะคะ บางคนก็ขูดไม่เป็น อ่ะ เดี๋ยวแม่มาสอนขูดกันดีไหมคะ อ่า ให้ดูเส้นค่ะ อันนี้เส้นสำหรับเราไปทำเค้กมะพร้าวอ่อนนะคะ เค้กมะพร้าวอ่อน หรือเราจะไปทำ เออ บ้าบิ่นก็ได้เนอะ เอาไปทำอย่างอื่นก็ได้ ที่ต้องการเส้นประมาณนี้ เราก็ใช้มือแมวนี่นะคะ อ่ะ แล้วแต่ว่าจะเอามะพร้าวอ่ะไปทำอะไร แต่ทีนี้แหม่มจะสอนเรื่องวิธีการขูดนะคะ อ่ะ เราก็มีมะพร้าวอยู่ซีกหนึ่งใช่ไหมคะ เวลาที่เราขูดนะ มือขวา ใครถนัดมือซ้าย ก็เป็นมือซ้าย อย่างนี้ วน อันนี้มือขวา วิธีการขูดนะคะ เราจะต้องเอียงนี่ค่ะ จับแบบนี้นะ แบบนี้เข้ามือเราอย่างนี้ เห็นไหมคะ จับแบบนี้ค่ะ เอียงค่ะ เอียง ประมาณกี่องศา สี่สิบห้า องศาเนาะ ประมาณนี้ แล้วเราก็ใช้เนี้ย มือแมวเนี่ยค่ะ ลากนะคะ ลาก ลาก เห็นไหมคะ ลาก สวนกับมือ สวนกัน มือนี้เราไปหน้า มือนี้เราถอยหลังนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นเส้นออกมา เนี่ยค่ะ สวนกันนะคะ เปิดมาอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ สมมุติว่าถ้าเราออกแรงมาก มะพร้าวมันก็จะเป็นแผ่นถูกไหมคะ มันขึ้นอยู่กับแรงของเราด้วย เวลาที่เราออกแรงมากเนี่ย มันก็จะเป็นแผ่นหนาเลย อ่ะ ถามว่าสวยไหม ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการว่าเราเอาไปทำอะไร ถ้าเราไปใส่บัวลอยเราต้องการเป็นแผ่นเราก็ออกแรงมาก ออกแรงกด กดไม้เนี่ยมาก ก็จะได้เป็นมะพร้าวที่มันเป็นแผ่นหนา อ่ะ เพื่อนดูนะคะ เนี่ยค่ะ แต่อันนี้แบบสมมติว่าออก ออกแรงมากก็จะได้เป็นแผ่น นะคะ อ่ะ แบบเนี้ย เนี่ยคือออกแรงมาก พอออกแรงมาก เราก็จะได้เป็นมะพร้าวเป็นแผ่นๆนะคะ อ่ะ สมมุติว่าถ้าเราออกแรงเบาแผ่วๆแผ่วๆเลยอย่างเงี้ย ออกเบามาก เราก็จะได้มะพร้าวทำไมคะ เส้นฝอยมาก เส้นฝอยนะคะ ฝอย นี่คือแรง แรงขูดที่เบามือนะคะ ออกแรงน้อยนะ พอถ้าเกิดเราออกแรงน้อย เราจะได้มะพร้าวฝอย ถ้าเราออกแรงมาก เราจะได้มะพร้าวเป็นแผ่นนะคะ แต่ถ้าเราต้องการเส้นสวยๆ เราก็ออกแรงพอดีพอดี เห็นไหมคะ ไม่ต้องมาก ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องน้อย เราก็จะได้เส้น เนี่ย ประมาณนี้ อ่า เสร็จแล้วก็ถ้าเราขูดเป็นแล้วนะ ถ้าเราขูดสมมุติว่าเราขูดเป็นแล้ว เราก็กระชาก เราต้องกระชาก เดี๋ยว รู้สึกกงจังเลย อ่า เราก็จะกระชากกระชากนะคะ เวลาเราขูด เราก็ไล่จากข้างบนเนี่ยไปก่อนเลย อ่า อย่างเงี้ย เห็นไหมคะ มันจะต้องขูดแบบมืออะค่ะ มือจะต้องต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ กระชาก กระชาก แล้วก็ทำเป็นโค้งๆนะคะ โค้งตามขอบกะลา ขอบกะลาของมะพร้าว มือเราจะกระชากแบบโค้ง โค้ง โค้งอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ ดูนะคะ อย่างเงี้ยเลย อ่า เราจะไล่จากขอบบนลงไปก่อนนะคะ อ่า ถ้าเราเนี่ยขูดอย่างต่อเนื่องอย่างเงี้ยนะคะ เส้นมันจะสวย ถามว่าเราขูดแล้วก็หยุดได้ หยุดเนี่ย มันก็จะช้าถูกไหมคะ มันก็จะช้า เพราะฉะนั้นเราก็จะ เราก็ อ่า ไปแบบต่อเนื่อง ไปต่อแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ มือเราก็จะสวนกันไป ปึ๊บ เนี่ย อ่า เวลาขูด สมมุติว่าถ้าเราเจอ เราเจอกะลาดำข้างใน เราก็ต้องทำไมคะ เราก็ต้องผ่อนแรงลง เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าพอถึงกะลาแล้วเราจะทำยังไง เพื่อนเห็น เห็นเส้นนะคะ เส้น เห็นเส้นไหม เส้นน่ะมันจะไปตามแนวของกะลา เราอย่าไปสวน ไป ไปขวางเงี้ย มันก็ขูดไม่ได้นะคะ มันไม่ถูก ขูดขวางเหมือนกับทวนเส้น เส้นขอบกะลา มันก็ไม่ดีนะคะ มันก็ต้องไปนะตามแนวของกะลาตามเส้นไปเรื่อยๆนะคะ อ่า เนี่ยไป แล้วเราก็หมุนกะลาไปนะคะ ตรงไหนหนา ตรงไหนหนาใช่ไหม เราก็หมุนไปตรงขูดตรงนั้นเลย ตาเราก็มองไปด้วยนะคะ ปึ๊บ เนี่ย ไปเรื่อยๆ แล้วพอถึงกะลาเราก็ พอถึง พอถึงกะลา เราก็ทำไมคะ เราก็เบาแผ่ว ลดความแรงลง ลดแรงลงนิดนึงนะคะ แล้วก็ไปขูดตรงที่ ตรงไหนหนาเราก็ขูดเบาๆ อ่า พอถึงก้นกะลาเราก็ต้องเบาแล้ว เพื่อจะเก็บเนื้อให้เกลี้ยงนะคะ แต่ว่าเราไม่เอากะลาดำลงไปนะ ถ้ากะลากะลาดำลงไปอ่ะ เอ่อ เค้กเราจะไม่สวยนะคะ เพราะว่ามันจะมีสีน้ำตาลติดลงไป เนี่ย ประมาณนี้ก็พอแล้วเห็นไหมคะ นะคะ เราก็อยู่ประมาณเนี้ย พอแล้ว อย่าไปเอาจนเกลี้ยงนะคะ ถ้าเราไปขูดจนเกลี้ยงเลยอะ เราจะได้กะลาดำนะ เวลาที่เราไปทำขนมมันก็จะไม่สวย ก็ตรงเนี้ยเรายอมทิ้งไปนะคะ ไม่เป็นไรทิ้งไป ส่วนน้ำอ่ะเราก็เก็บได้ถูกไหมคะ พอเราทุบทุบแล้วอ่ะ เราจะได้น้ำด้วยนะ เพราะฉะนั้นน้ำอ่ะเราก็เอาไปกรอกนะคะ เอาไปกรอกใส่ขวด อันนี้เป็นความลับนะคะ ไม่ได้บอกใครเลย เนี่ยรู้ รู้เองนะคะ รู้เองว่าเขาเพิ่มมูลค่าได้โดยการที่เราเอาเก็บน้ำเนี่ยใส่ขวดแล้วเอาไปขายสดๆนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเลย น้ำมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ รู้ไหมคะ เพราะฉะนั้นน้ำนี่แหละค่ะ คนชอบมาก จะบอกให้ เพราะอะไร เพราะมันเป็นธรรมชาติจริงๆ เราไม่ได้ผสมน้ำตาลนะคะ เราไม่ได้ผสมน้ำตาล เราไปบอกใครเลยว่าน้ำมะพร้าวเต็มปากเลยว่า เราไม่ผสมน้ำมะพร้าวเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ก็รีบซื้อกันใหญ่เลยนะ น้ำมะพร้าวขายง่าย ขายง่ายมากนะคะ แล้วก็มีประโยชน์มากด้วย เออ เห็นไหมคะ เวลาที่เราซื้อมะพร้าวเราเสียมะพร้าว สมมุติว่าเราเสียมะพร้าวไปใบละยี่สิบบาท เราไปขายน้ำได้สิบบาทแล้วเห็นไหม หรือว่าสิบห้าบาทก็ได้ สิบสองบาทก็ได้ นั่นคือการคืนทุนให้เราแล้ว ถูกไหมคะ น่า เห็นไหม น้ำมะพร้าวเขาเพิ่มมูลค่าให้เราได้ ส่วนเนื้อเราก็ไปทำอย่างอื่นได้ ถูกไหมคะ อ่า อันนี้มาบอกเพื่อนๆกัน เผื่อเพื่อนๆจะได้ประหยัดต้นทุนไปได้อีกเยอะเลย เพราะว่าทำไมคะ น้ำเราเอาไปขายได้อีก นะ โอเคไหม อ่า คลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ยังขูดมะพร้าวไม่เป็นนะคะ แล้วก็ อ่า ได้ความรู้เรื่องการเก็บน้ำมะพร้าวนะ เอาไปขายต่อได้นะคะ หรือเก็บไว้กินก็ได้ เก็บไว้กินก็ได้ เป็นประโยชน์มาก มากๆทีเดียว อ่า อ่า คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ เดี๋ยว เอ่อ เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องวัชราเบเกอรี่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ เพื่อทำคลิปต่อๆไปนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ